สิ่งที่อยากบอกวันนี้ก็คือว่าความวุ่นวายวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น กลัวประชาชนไม่เข้าใจ เลยอธิบายว่าเรื่องเล็กทำเป็นเรื่องใหญ่ ไม่มีเรื่องจะทำให้เป็นเรื่องเท่านั้นเอง คือ วันนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายเจตนาจะมาพูดเรื่องแผ่นดินไหวเหมือนกัน ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล ก็เจตนาตรงกัน แต่ เรามีความจำเป็นนิดนึงที่จะต้องพูดถึงสัปดาห์หน้าสักหน่อยว่าจะคุยอะไร ทำไมต้องไปพูดเรื่องสัปดาห์หน้า ทำไมไม่รอพูดสัปดาห์หน้าเรื่องสัปดาห์หน้า มันมีข้อบังคับประชุมสภาบอกว่า ถ้าเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติเนี่ย ถ้าจะเลื่อนมาขึ้นมาพิปรายเนี่ยมาพิจารณาเนี่ย มันจะต้องเลื่อนล่วงหน้า1 สัปดาห์ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ไอตัวพรบที่เราจำได้ดีว่าไอ อินเทอร์เน็ตคอมเพล็กซ์เนี่ย มันเป็นพรบ อยากพูดสัปดาห์หน้าต้องเลื่อนวันสัปดาห์นี้ อยากพูดสัปดาห์ถัดไปต้องพูดสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอ้เรื่องแผ่นดินไหวเข้าใจตรงกันแล้วผมจะพูดคุณก็จะพูดแต่ขอจัดการเรื่องสัปดาห์หน้านิดนึง คือเราจะเอา Entertainment Complex มาพูดสัปดาห์หน้า จัดการยังไงก็ต้องเสนอให้ที่ประชุมรับรองวันนี้ ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณสัก5 นาที10 นาทีเท่านั้นแหละ แล้วท่านอนุสรณ์ก็เริ่มต้นจัดการเรื่องสัปดาห์หน้าโดยเสนอสัปดาห์นี้ แต่ฝ่ายค้านก็ ไม่รู้เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ก็ขึ้นมาคัดค้าน ทำนองบอกว่าเราจะแซงหน้าแผ่นดินไหวแซงหน้าแผ่นดินไหว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่มันคนละเรื่อง คนละเรื่องแต่มันเป็นเดียวกันอยู่นิดหนึ่งเพราะนั้นก็เราไม่มีเจตนาที่จะไปแซงหน้าแผ่นดินไหว ถ้าจะบอกว่าแซงก็คือแซง5 นาทีขอจัดการเรื่องสัปดาห์หน้า เท่านั้นแหละ ซึ่งวันนี้กว่าจะจบได้ ในที่สุดก็เสียเวลาไปเกือบชั่วโมง3 ชั่วโมง ซึ่งฝ่ายค้านนี่บอกว่าเขาอยากพูดเรื่องแผ่นดินไหวเร็วๆแต่ในที่สุดด้วยการกระทำของฝ่ายค้านเองนั่นแหละ ได้ทำให้การพิจารณาเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยช้าไป3 ชั่วโมง อันนี้ขอให้ได้เข้าใจนะครับว่าท่านอนุสรณ์สรุปแล้วเราไม่ได้เห็นแย้งเห็นต่างเรื่องแผ่นดินไหวคุยวันนี้พร้อมกันแหละ แต่ขอจัดการสัปดาห์หน้าท่านเอง ส่วนเรื่องของ ความจำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องเลื่อนมาคุยสัปดาห์หน้า Entertainment Complex เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็จะพูดกันอีกครั้งหนึ่งก็ไม่พูดไปแล้วสักครู่นี้ก็คือ ก็ด้วยความว่าเราจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่ ปากท้องเป็นเรื่องใหญ่ การกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลชุดนี้ก็คิดว่าถ้ายังหารายได้เดิมๆแบบเดิมๆคิดตามกรอบเดิมถ้าไม่กล้าหาริเริ่มสิ่งใหม่ๆเนี่ย มันก็ไม่มีรายได้ใหม่ เมื่อไม่มีรายได้ใหม่ เราก็ไม่มีทางที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจ ก็เลยเกิดค้นหาความคิดใหม่ๆกล้าคิดที่กล้าหาญท้าทายหน่อย แต่คำว่ากล้าหาญก็คือกล้าหาญบนการศึกษาและวิเคราะห์กันมาร่วม 10-20 ปีแล้วล่ะเรื่องนี้ ก็เลยต้องกล้าหาญทำสิ่งใหม่ๆแต่ไม่ได้เสี่ยงแบบ ไม่ได้เสี่ยงแบบ ไม่มีหลักเกณฑ์หรือไม่มีการศึกษาไม่มีข้อมูลรองรับนะ ก็ได้มีการศึกษาเรื่องนี้จนครบเพราะนั้นเหตุผลและความจำเป็นจึงต้องเลื่อนขึ้นมาพิจารณา อยากจะเร่งทำให้เศรษฐกิจมัน ฟื้นโดยเร็ว ก็เลยเลื่อนเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยว